กูได้5 ล้าน5 แสน กูยังคือเหตุมันบ่เหมือนกันทางนะลูกคอยปู่ทางไปแล้วลูกเด้อแม่จะกินข้าวเขาก็ยังกินคุกขาดมันเด้อแม่บอกจ้ะ
ครับผม
กับมือขาบเท่าขาบเที่ยงขาบแรงขั้นบ่กินขาบเท่าก็หิวเลย
ครับปู่
แล้วข้ามมือแล้วไปงั้งข้ามนาแล้วข้ามนาแล้วไปงั้งมืออื่นอีกพอเอ้ยคอยเรียกว่าอย่างว่า รำเอามันจังมวน หวยกับว่าคือตัวใดมันกับว่าออกอีกพอเอ้ยว่าท่านมาคู่ว่า ไปเว้นไว้จังมามันออกนั่นน่ะ มันบ่ออก ไปคือไปทุ่มว่าท่านเขาบ่ขายให้กับบีบบังคับเขาอยู่ห่าง
<laughs>
มาเป็นจังขันยืม
ครับปู่
นี่คือดวงนี่คือผลตื่นผลทานของแต่ละบุคคล
ครับ
เข้าใจยัง
ครับปู่
มือแต่อยากได้บ่มือขาดมันก็ไม่ได้ ถวายแล้วไม่ใช่ว่าจะได้วันนี้เลยวันพรุ่งนี้เลยไม่ใช่นะลูกนะทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏขึ้นให้ บ่แม่นว่า ถ้ามือหนึ่งได้มือแรกบางเทื่อบางที่ก็ยังไม่ถึงเวลานะลูกนะต้องรอเวลาเข้าใจไหม
ครับปู่
อวยพ่อให้อีร่างอะไร คือว่าจังไหนไปอ่านชื่อ
จุฑารัตน์จ้ะปู่
จุธารัตน์ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาถึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ มันเป็นจังค่ะ คอยสั่งทักของบุญไปเรื่อยๆอันนี้คือใคร
ของลูกกับพระเอกจ้ะปู่
บางเช่เอกถอดแหวนคือ กับอีนางวิไลวันกองก่อน สะสมสร้างบุญไป500 บาทวันนี้ ไหนไหนดูก่อนวันนี้ขอให้เฮงๆเจ้าปู่ เราแรงกระทึกจุ อีหยังกับอีหยัง อีหยัง
เป๊กเป๊ก
เป๊กว่าวันเป๊ะค่ะ เป๊กเป๊ก ขอถวาย500ก่อนพ่อวางไว้ก่อนพ่อ ได้ แล้วก็ได้เนาะใจเย็น
จ้ะ จ้ะปู่
มือแรกคือช่วยจุให้พ่อกินอ่ะกินนั้นก็ได้หรอกดื่มบ่ยากพ่อน่ะ
ครับปู่
กินบ่ได้กินนั้นอีพ่อน่ะกินยากผู้ดังคนมาบ่แม่ พ่อกินงานคืออย่างนั้น
ครับ
ว่าจะไม่ก่อนว่าไม่ปัญหา
ว่าแต่มีก้อยบ่ปู่
ว่าจะไม่ก่อนกับเราไม่มีปัญหา
จ้ะ
ครับปู่
เนาะ
จ้ะปู่
ได้หรือหรอก มือว่าหลังเริ่มไปคือเนื้อน่ะ
บ่มีแล้วปู่
ยืมปู่ก่อนเนาะ <laughs> ยืมปู่ก่อนจ้ะมื้ออื่นคืนจ้ะปู่
บ่มือคือให้ทันดอกว่า บาทคือบาทนะ
จ้ะปู่
ดื่ม500ต้องแทนพันนะ
จ้ะปู่
ดื่มพันแทน2,000นะ
จ้ะปู่
อย่าว่าพอใจดำพ่อบอกล่วงหนา
จ้ะ
พอว่าได้หนาเลือดเดิม
ครับปู่
มักจังเอาว่ามักกับว่าต้องจัด ว่าได้มีปัญหาเรื่อง
<laughs>
เบ้าอยู่หรอแม่บอก
เอา
ครับ
ไม่ได้บีบบังคับใครและใครนะ ไม่ได้บีบบังคับคนใดคนหนึ่งนะ ว่ากูช่างหลายกูช่างหลายเลยว่าถือก็คือถ้าเบาตายหรือนักหรอกเบาเรื่องรถที่นั่งมาค่าขาแหล่ก็ได้ ก็เริ่มเหมือนว่าช่าง
<laughs>
เป็นน้ำช้าเห็นนอนรถบ่ นอนรถอีนั่งราชาขาแหล่บ่เนื้อพักกันเสียเงินบ่
ครับ ครับ
แล้วนอนรถ ป้ายแดงเป็นนั่นคือว่าพักกันเสียเงินให้เขาได้ละลูกอันพ่อว่าหนัง
บอก บอกทุกมือแล้วปู
มีคนเห็นไหมล่ะ
เห็นครับปู่
เป็นยังก็ว่าเสียเงินอาหารชุดขาแล้ว
บ่ได้ซื้อฮอดหยัง
พ่อกับว่าคือกันได้ล่ะ
ง่ายหน่อยปู
ให้นอนดีก็ไม่ได้ มันก็เป็นแค่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็เป็นตามบุญของใคร ของมันใช่ไหม
ครับปู่
ว่ามันพอประหันเนาะ ขอให้อีนางกองกอดกับบักเทอื่นมือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยคือยืมก็ยืมบอกเดี๋ยวข้างคือยืมก็คือใบนี่นะบาทคือบาทเด้อ
จ้าปู จ้าปู
นี่แหละเงินมันแท่งมันนั่นนะ ไอ้มันได้เรื่องขั้นอะไร
ครับปู่
อันใดก็ได้
<laughs>
แต่ว่าบ่ขังเด้อนะขังเด้อ
ขังปู่ครับขังขัง
ขังเงินขังทอง
ปูครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะ
ตัวใดนะ
4065
เอาของใครอื่นหมดยัง
หมดแล้วจ้ะปู
หมดแล้วป่ะ ก็นั่นแหละเท่าไหร่
4065จ้ะปู
คือหกห้าบ่
จ้ะแปด
คือว่าคือหา60ล่ะ
สี่
จ้า
หา
เขียนให้มันถือเขียนของคือหา60น่ะโอ้เขียนหยังก็เขียนกลับหน้ากลับหลังปืนช่อง
จ้า 456
ไปคือ265คือ562ไปจังคือเบ้าไปทั่วถือว่าพอไปว่า เขียนให้มันถูกเขียนให้มันถูกเลขท้ายมือ60 90 19 17
ให้เสี่ยเอกไปซื้อตอนใดล่ะปู่นี่
คือตอนไหนวะจื้อ
ครับ
แล้วแต่มันอยากเลย
ยังปูว่า 19 เลย
อยากตอนนั้นก็แล้วแต่มันคือแล้ว
ครับปู่
จะให้พ่อออกคำสั่งตลอดเวลาไม่ได้นะ คนเรามันหิวมาพร้อมกันนะเด้อ
ครับปู่
ให้ไปแล้วก็แล้วแต่จะคือ เข้าใจ
เข้าใจอยู่ครับ
จ้าปู
เข้าใจ แล้วก็โอเคนะ
จ้าโอเคจ้าปู
มา ให้เข้าใจอยากกินน้ำไปก็กินอย่าให้พ่อบงการเขานั่งกินนะ
<laughs>
ให้บงการทุกอย่างบ่
ปูตอนแรกนี่หมานี่เอาตั้งลำมะยาวไว้ปู
แม่มักก็ละ
ครับปู่
ไม่
ใส่กระโปรง
คือน้ำ เอาอวยพรพระเริ่มน้ำอันนี้เป็นน้ำอมฤต น้ำอันนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์กินแล้วคือ
หุ่นบางร่างเพรียว
กินแล้วคือรางวัลใหญ่ คุณจักมาว่าจังไหน
อืม
เอานั่งรำวงมาถึงมือแรง ฮะยิ้ม
ครับ
ผู้ใดรับปาก ฮะ
จ้าปู่
เอื้อก็ก้อยว่า
จ้า
เอาอย่างนี้พ่อจะให้รางวัล ถ้าเอานางรำวงมาเมื่อแล้วพ่อจะให้17 บาทโอเคไหม
17 บาท
โอเคจ้าปู่
ให้17อีหลีนะ
จ้า
ให้อีหลีนะเพราะมันมาให้หรือนะ
ให้อีหลี
ให้ก่อนที่จะเอานางรำวงมาแล้วจ้ะปู่
แม่นจักบ่าย 3 ครึ่ง
บ่าย 3:30จ้าปู่
เอารถพ่อไปนั่งจะได้ไปไหม รู้จักพ่อ
จ้า
ตรงนั้นนั้น
โอ้รถแต่ว่าจ้าปู่
แน่นอนในติปูตัวนั้น
แน่นอนยืมคือได้เบิ่งเช้าระบงกระโปรงเฮียนเช้าระบงกระโปรงเฮียน เข้าใจโอเคโอเคโอเคได้เลยได้เลยได้เลยมายืมเนาะ
ครับปู
คือเอาบักเบิ้งไปเปลี่ยนป้ายแดงให้มันเป็นป้ายขาวไป
ครับ
จัดไปอย่าให้เสียจัดไปอย่าให้เสียโอเคไหม
ครับปู
ปู
แค่นี้แหละ ให้ลูกร้านมือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้ทุกผู้ทุกคนรับบัตรมือด้วยแล้วลูกเด้อให้ถูกไหมทุกคนเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู
สาธุสาธุ
แสดงว่าสิถูกเลขแม่
บ่าย 3
ระยะนี้ละห่างเสียงนี่ละเฮา
ครึ่ง
สาธุสาธุสวัสดีครับช่วง 4 โมงกว่าๆเนาะครับเนาะFC ที่รอคอยฟังเสียงปู่ตาเฮาครับFC ก็ได้ฟังเสียงปู่ตาเฮาแล้วนะครับเนาะครับผมปู่ก็ให้แนวทางครับค่าอาหารรายวันครับผม นี่ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อค่าอาหารรายวันมื้อนี้ก็นี่แหละครับ1เกตคือปู่ให้นางกองกอยครับนางกองกอยครับกันเอานางลำ ครับมามื้อลำมื้อแลงครับปู่ก็ให้แนวทางครับแนวทางนางลำครับโอ้แนวทางนางกองกอยครับ17นะครับเนาะ17ก็ตัวนี้แหละครับที่แอดให้คลิปพ่อแม่พี่น้อง มื้อเช้านี้ครับก็ตัวเดียวกันคือเก่าสำหรับเงินที่จะไปซื้อซอยจุมื้อแลงครับซื้อซอยจุมื้อแลงครับเลขท้ายเงินเนาะครับเนาะก็4065ปู่คือปู่ว่าก็ยังคือบ่ซื้อ คือบ่กลับมาเป็น4560ครับก็เป็นตัวเลขตัวเก่าตัวเดียวที่แม่ครูเฮาขอให้FC มื้อเช้านี้ครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับเอาแนวทางต่างประเทศมื้อนี้ครับหรือว่าค่าอาหารกลางวันครับผม ครับแล้วก็รูดเป่าครับปู่บอกว่าอย่าลืมเป่าด้วยครับเด้อรูดเป่าครับ ครับสำหรับข้างบน2674นั่นก็คือ เป็นเลขทะเบียนรถของ FC ครับเพิ่นมาจากประเทศสวีเดนนะครับเนาะสวีเดนครับเพิ่นได้มาสักการะกราบไหว้ปู่แล้วก็เอาน้ำอ้อยครับมาถวายปู่ครับปู่ก็ให้แนวทางค่าน้ำมันครับก็17กับ70แม่นบ่แตงโมครับให้เพิ่นมื้อเช้านี้ครับผม ครับสำหรับเลขหมู่ว่านนี่ครับเนาะของเสียจวนครับของเสียจวนก็เข้าเต็มๆด้วยแตงโมเสียจวนเพิ่นวิ่งมาเนาะครับเพิ่นวิ่งมา5กับ3ครับเสียจวน มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นล้านเปอร์เซ็นต์เขาอีหลีครับของเสียจวนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมา5กับ3เนาะครับเนาะ ครับผมเนี่ยของเสียจวนในเบิ่งนะครับFC ท่านใดครับติดตามคลิป ของเสียจวนครับก็จะมีโชคมีหมานกับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นสายวิ่งสายเลียนอยู่แล้วครับเศรษฐีเลขวิ่งหรือว่า ครับเป็นเศรษฐีเลขวิ่งนะครับเสียจวนครับผมเพิ่นให้แนวทางฟันธงคักฟันธงแน่ครับนี่ครับวิ่งบนวิ่งล่างวิ่งตัวเดียวครับเสียจวนครับงวดวันที่1ธันวาคมเนาะครับเพิ่นก็ให้ว่าวันที่29ครับ เพิ่นวิ่ง5กับ3บนวิ่ง5กับ3ล่างก็วิ่ง5กับ3ครับเสียจวนครับของเพิ่นก็เข้า5เนาะครับเนาะเข้า5ครับสำหรับ FC เพิ่นจะเอาตัวเลขของเสียจวนครับไปจับใส่ตัวใดครับเพิ่นก็จะมี โชคมีหมานเพราะว่าเพิ่นเคยเอาตัวเลขของเสียจวน สำหรับสายวิ่งครับเพิ่นก็จะได้โชคได้หมานกับเพิ่นก็เข้าเต็มๆครับ สมแล้วว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์อีหลีก็มาอีหลีครับ5ครับเสียจวนเพิ่นมั่นใจคักงวดนี้ครับก็เข้าเต็มๆเนาะครับครับก็ขอขอบบุญขอบคุณเสียเพิ่นหลายๆครับที่มาแบ่งปันแนวทางครับสำหรับสายวิ่งสายแล่นเนาะครับเนาะครับของเสียจวนครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับแล้วก็ปู่ก็เว้าดูครับทะเบียนอ้วนบ้านเลขที่ของแม่ครูนะครับเนาะ570ครับฮอดมือมาเฮาก็ลืมเอาซะครับก็คือ รถป้ายแดงของประเทศคุณแม่เพิ่นมาจากประเทศอันนั้นครับก็เข้าเต็มๆครับ0550โอ้เป็นตาเสียดายเนาะครับเนาะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับ วันที่9ครับวันที่9ธันวาคมครับกระจอมือไกลมือเข้ามาแล้วครับก็เป็นมือบุญทางหอของปู่ชีปะขาวบุญหอก็ว่าได้เป็นมืออัญเชิญครับองค์ปู่ชีปะขาวเข้ามา หอนะครับครับก็ถือว่าเป็นวันเกิดก็ได้ครับแม่ครูเพิ่นก็จัดการประกวดร้องเพลงครับมีรางวัลมากมายครับครับร้องเพลงส่วนเกินหัวใจนะครับเนาะส่วนเกินหัวใจ FC ท่านใดครับจะมาหรือว่ามาทำโรงทานครับก็ทักมาบอกทางช่องเลยครับได้จะได้ตะเอาเต้นเอาหยังมากางไว้ให้ครับเพราะว่าก็สิเตรียมไว้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านที่มาร่วมงานครับที่วันที่9นะครับครับก็มี ครับวงดนตรีนะครับมีวงดนตรีครับก็ แม่ครูเพิ่นก็จัดไว้ให้อย่างดีพุ่นละครับครับผมแล้วก็ มีการประกวดร้องเพลงครับก็ FC ท่านใดครับมาใส่ความสามารถเบิ่งครับ มีหลายรางวัลครับที่แม่ครูเพิ่นจัดให้ครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องบ่ว่าทางช่องจะลงคลิปได้ไปครับก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับโดนบันดาลให้สายบุญของปู่ทุกท่านครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยครับ FC ท่านใดท่านใดก็จะฟ้าท่อครับก็สู้กันไปเรื่อยๆสิแหละครับ เอาบ่ได้ทางนึงเดี๋ยวเฮาสะสมบุญไว้เดี๋ยวจักมือนึงจะเป็นของเฮาครับก็คือปู่ว่าแหละครับบ่แม่นว่าท่านมื้อนี้สิได้มื้อนี้ครับบางท่านเพิ่นก็ท่านมื้อนี้เพิ่นก็ได้มื้อนี้ครับก็แล้วแต่บุญกุศลของไผของมันเนาะครับเนาะครับสำหรับ FC ที่ส่งฝากปัจจัยมาทางช่อง หรือว่าทางแม่ครูครับก็ได้นำขึ้นถวายให้นะครับเด้อก็เหลืออยู่บางส่วนครับที่ท่านได้จดรายชื่อขึ้นถวายให้ครับก็จะเป็นพัดมือไปเรื่อยๆแล้วครับก็ได้ถวายทุกคนเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอโชคขอมอนขอโชคขอหมานขอโชคขอพรจากปู่เฮาครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านครับโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อสวัสดีครับ